ถ้าเห็นว่าที่นั้นที่เราไปแล้วมันมีป้าย
บ้านที่มีลูกหลายคนไม่สามารถที่จะให้ลูกเรียนในเวลาเดียวกันได้ เพราะมีโทรศัพท์อยู่เพียงเครื่องเดียว ส่วนที่2ก็คือเวลาในการดูแลลูกของผู้ปกครองที่บ้าน เพราะผู้ปกครอง ก็จะต้องไปประกอบอาชีพ เริ่มต้นนั้นคุณครูได้เรียนรู้ก่อน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่โรงเรียนนะครับ โดยคุณครูที่มีความรู้ความเข้าใจความชำนาญในเรื่องของการใช้ นะสื่อเหล่านี้ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครู และคุณครูก็นำไปสอนนักเรียนในแต่ละชั้นเรียนนะครับ ควบคู่ไปกับ On Hand และ On Demand ซึ่งก็ค้นคว้าโดยสื่อจาก YouTube ต่างๆที่มีอยู่ทำให้ครูและนักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กัน การประกอบอาชีพของผู้ปกครองจะประกอบอาชีพในการทำสวนยางหรือกรีดยาง เพราะฉะนั้นช่วงเวลาเช้าผู้ปกครองก็จะไม่มีเวลา คนที่มีความพร้อมพ่อแม่ก็สามารถที่จะดูแลได้ แต่คนที่ไม่มีความพร้อมให้ลูกอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย บางครั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ไม่เข้าใจถึงการใช้เครื่องมือเหล่านี้
ตอนนั้นก็คือยืมโทรศัพท์พี่ชาย ให้น้องได้เรียนนั้นถึงกับโชคดีแต่ว่าโครงการนี้เข้ามานั้นก็เลยได้เรียนกันทั้งโขเลย คือลำบาก ไม่มีโทรศัพท์ได้เรียนนะคะถึงพอได้อันแท็บเล็ตนี้มาคือดีใจแล้วฮะได้เรียนในแบบว่าทำให้การเรียนดีขึ้นนั้นมีเวลาอะไรมากขึ้นนะคะอยากให้นักเรียนทุกคนแต่ว่าด้อยโอกาสแต่ว่ามันก็ว่าเราได้แหละไม่ได้เราให้หลานเราได้เรียนลูกเราได้เรียนก็อยากให้คนอื่นห้องเดียวกับอ้ำหลายคนเลยแต่ว่าเขาไม่มีแบบนี้นะ คืออยากให้เรียนคือเด็กอยากเรียนพอได้แล้วเขาจะได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นนะคะ
รู้สึกเห็นตัวอักษรที่คุณครูแชร์ชัดขึ้นค่ะ
อ๋อที่คุณครูแชร์ด้วยนะ แล้วหนูใช้แท็บเล็ตทำอะไรอีกบ้างคะ
ใช้ดู YouTube แล้วก็ การเรียนค่ะ
แล้วคุณครูใช้ไลน์สั่งงานไหม
ใช้ค่ะ
แสดงว่าในเครื่องนี้สั่งงานทางไลน์ก็ตอบได้
ใช่ค่ะ
ส่งการบ้านก็ส่งได้
ใช่ส่งได้ค่ะ
เอาล่ะไหนขอบ
การใช้ประโยชน์ตรงนี้ทำให้มันมีความภาคภูมิใจร่วมกันทั้งคุณครูและก็นักเรียน เพราะว่าผู้ปกครองที่เขาด้อยโอกาสและเขาขาดโอกาสนั้น เขาไม่มีโอกาสที่จะให้ลูกได้เรียนเท่าเทียมกับบุคคลอื่น ดังนั้นนะครับจากความรู้สึกตรงนี้นะครับ เมื่อลูกได้มีโอกาสเรียน พ่อแม่ก็มีความพึงพอใจในขณะเดียวกัน เขาก็สามารถที่จะต่อยอดในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ จากแท็บเล็ตหรือเครื่องมือที่ทางมอ.มอบให้
ขอบคุณพี่ๆมอที่ช่วยให้หนูได้เรียนหนังสือค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ๆมอที่ให้ผม ได้เรียนออนไลน์สะดวกขึ้น เพื่อนผมอีกหลายคนที่ยังไม่มีแท็บเล็ต อยากให้พี่ๆช่วยหน่อย ขอบคุณพี่ๆมอมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณสมาคมศิษย์เก่าและกะผีมอมากนะคะ ที่ให้ทุนกับน้องได้เรียนในวันนี้ทำให้น้องนั้นไม่ต้องลำบากอีกต่อไปน้องได้มีโอกาสคือทำให้แบบว่า เวลาแม่ไปไหนก็คือเขาได้ช่วยตัวเองได้เราไม่ต้องมาไอ้นานแล้วนะคะ คือเขาแบบดีขึ้นนะคะ ตอนนี้นี่เราก็ไม่ต้องห่วงใยอะไร การอะไรคือหน้าจอกันย้ายขยายคือดีมาก อยากให้พี่ๆมีทุนแบบนี้ออกมาทุกปีทุกปีค่ะขอบคุณมากค่ะ
โรงเรียนต้องขอขอบคุณทางมอ และพี่ศิษย์เก่ามอ นะครับที่ได้ร่วมมือกันในการประสานการช่วยเหลือ และก็มอบแท็บเล็ตให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านทรายขาวนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้ผู้ปกครองมีความพึงพอใจมาก เพราะ นักเรียนที่ได้รับไปนั้นเป็นนักเรียนที่ ขาดโอกาส เราสร้างโอกาสให้กับนักเรียนทำให้ลูกนักเรียนนั้นสามารถที่จะได้รับโอกาสในการเรียนรู้เท่าเทียมกับบุคคลอื่นที่เขามีความพร้อมอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องขอบคุณทางมอ และพี่ศิษย์เก่ามอ ทางผู้ปกครองนะครับ และคณะครูนะครับ ทางคณะกรรมการสถานศึกษาต้องขอขอบคุณทางมอ เป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับ
ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ นอกจากปัญหาการแพร่ระบาดจากโควิด -19 เด็กๆหลายคนยังพบกับปัญหาทางการศึกษา ซึ่งมีแนวโน้มที่จะส่งผลในอนาคต หลายครอบครัวขาดแคลนอุปกรณ์ทางการศึกษา ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องได้รับการฝึกฝนอย่างมากในช่วงวัยนี้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่า และภาคีองค์กรศิษย์เก่า ร่วมมีส่วนเติมฝันปันน้ำใจ และสร้างอนาคตที่ดีให้กับนักเรียน 9 จังหวัดในภาคใต้ ที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการศึกษา ผ่านโครงการกองทุนไอทีพี่มอ ช่วยน้องเรียนออนไลน์ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สาขามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เลขที่ 565-515-5145 ชื่อบัญชี กองทุนไอทีพี่มอช่วยน้องเรียนออนไลน์ โดยทุกการบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ มาร่วมกันลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างอนาคตทางการศึกษาให้กับน้องๆ ตามพระราชปณิธานของพระราชบิดา ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
ค่ะคุณพี่โอค่ะ ขอให้หนูเรียนหนังสือหนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี ให้พี่ๆดีใจนะคะ
อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย